โดยระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนวังเจ้าจังหวัดตาก ได้จัดอบรมโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยมีนักศึกษา ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวังเจ้า เข้าอบรมจำนวนทั้งสิ้น 50 คน ซึ่งในพิธีได้รับเกียรติจากคุณกิติยาวงศ์วาน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเขต 2 เป็นประธานในพิธี และคุณหานกล้าคณะในครูผู้ช่วยศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวังเจ้า เป็นผู้แทนนำกล่าวคำรายงาน โดยวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศีลธรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้จักน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การดำรงชีวิต และเพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม จากนั้นได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระสราวุธ พระสโร เป็นประธานสงฆ์ และในช่วงการอบรมนักศึกษาได้มีการปฏิบัติธรรมและฟังธรรมในเรื่องศีลห้า คุณค่าความเป็นมนุษย์ โดยพระอาจารย์ปัญญาคณาธโร และธรรมะเรื่องชีวิตการแสวงหาความรู้ โดยพระวิภูษณะวิสุทธิโก จากนั้นนักศึกษาได้ลงฐานกิจกรรม 4 ฐาน ประกอบด้วย ฐานปัดกวาดเช็ดถู ฐานจัดพับเก็บ ฐานห้องน้ำ และฐาน 7 วันหลังความตาย ส่วนในวันสุดท้ายของการอบรมในภาคเช้าคณะคุณครูและนักศึกษาได้ร่วมทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์9รูป พร้อมทั้งได้ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รวมทั้งได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ปัญญาคณาธโร ในหัวข้อ สุรายาเสพติด และทำกิจกรรมบอกโทษของการติดยาเสพติด ภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระครูอภิวัฒน์คณาภิบาล เจ้าคณะอำเภอพบพระ แสดงธรรมให้แก่คณะคุณครูและนักศึกษา หลังจากนั้นพระอาจารย์สราวุธพลสโรได้แสดงธรรมในเรื่องความสุขคือความไม่ทุกข์ และพระคุณพ่อแม่ พระคุณครู จากนั้นนักศึกษาได้ทำพิธีไหว้ครู และพิธีขอขมาพระอาจารย์ ซึ่งก่อนจบโครงการนะครับ พระอาจารย์ก็ได้มอบใบประกาศนียบัตรให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในการอบรมทุกคนด้วยครับ